ว้าวเดี๋ยวก่อนนะ เข้าโอเค สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับวันนี้ผมจะมาทดลองจุดระเบิดควันนะครับในน้ำนะครับก็เอาเป็นว่าดูระเบิดควันนี้ครับนี่นะครับระเบิดควันที่ผมจะมาทดลองวันนี้นะครับมันมีอยู่หกลูกนะครับ ซึ่งถ้าเราจุดมันก็จะเกิดควันครับเอาว่าก่อนที่เราจะทดลองจุดในน้ำนะครับว่ามันจะเกิดปฏิกิริยายังไงนะครับเราลองจุดบนบกแบบธรรมดาดูก่อนนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองแกะดูก่อนครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแกะออกก่อนครับ แกะออกก่อนสักลูกดูครับตราเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับที่จะโฆษณา นี่นะครับนี่นี่นี่ นี่เห็นไหมครับ นี่มีหกลูก ว้าวไอ้ลูกนี้มันแตกด้วยครับดูครับ เอาว่าเดี๋ยวผมจะลองจุดลูกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจุดดูนะครับ เอาว่า ดูติดกล้องดีกว่าครับเดี๋ยวนี่นะครับลองจุดระเบิดควันนี้ดูครับลองจุดดูครับ จุดดูครับดูครับมันจะเป็นยังไงครับ ไม่เห็นเกิดปฏิกิริยาโอ้โหดูว่าควันพุ่งขึ้นเลยครับ ดูครับดูครับ เห็นไหมครับ โอ้ยมันจะระเบิดหรือเปล่าผมงง เฮ้ย โอ้โหควันมันสีเหลืองครับ ว้าว ดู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 ใกล้ๆเลยครับ ว้าว ดูครับดูดูดู โอ้ ดูครับนี่ โอ้โห ว้า มีเยอะแยะครับนี่นะครับ เมื่อกี้มันก็โอ้โหควันมันขึ้นแบบเยอะแยะครับเดี๋ยวผมจะลองพายตัวนี้มันดูก่อนนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างครับเอาว่าเดี๋ยวผมลองแกะดูครับแกะข้างในผ่ามันดูเลยครับไปอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง ทุบดูนะครับลืมเอามีดมาครับเมื่อกี้ ไม่ใช่ทุบครับผ่าดูครับ โอเค ดูครับผ่าเสร็จแล้ว ดูดูดูข้างในมันครับ มันเป็นยังไงบ้างครับระเบิดควันโอ้ ดูครับดูครับ มันมี อะไรด้วยไม่รู้ครับดูครับ ว้าว เดี๋ยวเราลองจุดดูดีกว่าครับดูว่าข้างในมันมีอะไรสีเขียวๆก็ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ย เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะลองจุดดูนะครับลองจุดดูครับ
เออเราวิ่งมาแล้ว
โปรา ดูว่ามันไม่ได้เลย โอ้ เมื่อกี้มันดับครับลองใช้กับ
เทียนอยู่
เนี่ยลองใช้กับเทียนดูครับ ดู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 ปฏิกิริยาของมันครับ ดูครับดูครับ โอ้ อ๋อมันติดไฟอย่างนี้ครับระเบิดควัน ฮ่อ เป็นอย่างนี้ครับดูครับมันฟูขึ้นแล้ว ลองฟังเสียงมันดูครับ ว้าวดับไปแล้วครับผมนึกว่ามันจะ ระเบิดขึ้นตุ้มไม่ใช่ครับ ดูดูดู ดูแบบใกล้ๆเลยครับ นี่นี่นี่ ว้าวสุดยอดเฮ้ยร้อนๆอยู่แล้ว อ๋อถ้ามันอัดแน่นกันมันก็จะมีไฟครับ ไอ้ขอบข้างมันเป็น เหมือนไม้อะไรนี่แหละครับ โอ้ เดี๋ยวเราลองไปจุดในน้ำกันเลยครับไป นี่นะครับก่อนที่ผมจะจุดโยนลงน้ำนะครับนี่นะครับดูน้ำข้างล่างครับนี่เห็นไหมครับ
เดอ
นี่แหละครับก็ผมก็จะขอมัดกับนี้นะครับก้อนหินนี้นะครับเพื่อถ่วงน้ำหนักมันให้ตกลงไปในน้ำนะครับสองลูกเลยนะครับเดี๋ยวผมขอมัดกับเทปกาวนะครับโอเคมัดก่อนครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมจุดแล้วก็โยนลงไปในน้ำนี้นะครับ นี่นะครับน้ำตรงนี้นะครับ นี่นะครับดูว่ามัดเสร็จแล้วนะครับสองลูก สองลูกติดกันครับ มาดูกันว่าถ้าเราโยนลงไปในน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับเอาเป็นว่าเริ่มจุดเลยครับ โอเค จุดเลยครับ
เลี่ยช่วย
ขีดนะ
เลยได้ละเปีย
โอ้โห เสียวเวอร์
โอ้ดูครับดูครับ โอ้มันลงไปในน้ำดูครับ ดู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 
เอาไว้เพื่อเกี่ยว
มันไม่ระเบิดครับ
โอเคโอเค
ดูโอ้โห มันขึ้นมาอย่างนี้แล้วเพื่อนๆโอ้
โอ้แล้วสีส้ม
สีส้มแจ่มมากเลยครับ โอ้มันยังไม่หยุดอีกครับดูครับ โอ้โห อันนี้เป็นก๊าซออกซิเจนสำหรับปลาเลยครับ หรือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์ครับ ดูครับ เฮ้ย โคตรเท่ครับ โอ้โหสุดยอดครับดูดูดู เกลี้ยง หมดเกลี้ยงครับ ลองเก็บดูครับ เอามันติดสองตัวหมดเลยเนี่ยครับ ตอนแรกผมคิดว่าติดแค่ตัวเดียวครับ ดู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  ว้าว สุดยอดเลยครับแจ่มแจ่ม ว้าวดูครับดูครับได้แล้วได้แล้ว ดูครับผมแกะออก โอ้มันเป็นสีส้มครับเห็นไหมครับควันส้มเลยครับ มันออกมาปรุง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 เหมือนก๊าซออกซิเจนเลยครับแต่ไม่ใช่ก๊าซออกซิเจนครับ มันอาจจะทำให้ปลาตายหรือเปล่าครับ ถ้ายังไงผมก็ขอโทษนะครับแต่มันไม่มีปลาครับ ในบึงนี้นะครับ ก็ดูครับอ่ะโอ้ดูครับผมบีบแตกแบบง่ายๆแล้ว ลองดูข้างในมันครับ เปียกหมดเลยครับ ว้าว อ่าเดี๋ยวเราจะลองจุดดูอีกทีนะครับสองสีเลยครับสีถ้าสีต่างกันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเท่ขึ้นกว่าเดิมครับ ว้าวผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ นี่แหละ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองจุดแล้วก็โยนลงมาอีกทีนะครับ โอเค จุดเลยครับ ว้าว เดี๋ยวก่อนครับ เข้าโอเค โอ้โหเอา ถ้ามันมันเป็นสีขาวกับสี สีฟ้าล่ะครับ นี่ครับ ดูดูดูใกล้ๆเลย ผมคิดว่ามันเหมือนการทดลองทางวิทยาศาสตร์อะไรนิดหน่อยครับ ว้าว ดูครับสีมันออกมาเลยครับ
เป็นสีม่วงแล้ว
เป็นสีม่วงแล้วครับ ดูครับ ดูดูดู ดูดูมันหยุดไปตัวหนึ่งแล้วครับ ดูดูดู ใกล้ๆครับ ว้าว สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ดูดูดู อ้าว มันดับไปแล้วครับ ฮ่า สุดยอดครับ ฮ่า โอ
แล้วมันต้องสวย
้ สวยมากครับ โอเค ไป โอ้ ผมทดลองดูแบบธรรมดาธรรมดาครับ แต่มันก็เจ๋งดีนะครับ ผมนึกว่ามัน ตกในน้ำแล้วมันจะดับไปเลยครับ แต่มันไม่ดับครับ มันก็มีควันขึ้นมาจากน้ำซึ่งมันสวยมากครับ แต่ถ้ากล้องผมใต้ มันสามารถถ่ายใต้น้ำได้ มันก็คงจะดีครับ เอาหน้าสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ไว้ให้ผมนะครับ ชอบมากก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูครับ ถ้าชอบมากๆมากก็กดติดตามผมที่ช่อง My Mesuan นะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ